สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องของการดูดวงค่ะ จะเจอกับใบเตยวันนี้นะคะ ที่นี่ที่เดิมเลยค่ะ หมุนมาจูนมา ให้คลื่นความถี่ของเราตรงกันนะคะ มารอคอยรอยคอใบเตยที่นี่ กับสถานีของการสแกนจิตสแกนใจตัวเราเองนะคะ แล้ววันนี้ใบเตยก็มาทำคลิปแรนดอมนะคะ ในหัวข้อนี้นะคะ ความสัมพันธ์นี้จะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะ ความสัมพันธ์นี้จะเป็นอย่างไรต่อไป เอาเป็นว่า ถ้าคุณเปิดมาฟังคลิปนี้พอดีเดี๋ยวมาดูกันสำหรับคนที่อาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนสำหรับคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่ต้องการคำตอบ หรืออยู่ในความสัมพันธ์ที่ยังไม่รู้จุดหมายปลายทางว่าจะไปยังไง เดี๋ยวเรามาดูในหัวข้อนี้กันนะคะ ใครสนใจจะดูดวงส่วนตัวนะคะคอนเซปต์เดิมนะคะก็คือค่าครูไม่จำกัดตามกำลังทรัพย์ตามสะดวกถ้าเวลาตรงกันจองคิวกับแอดมินได้เลยวอลเปเปอร์เสริมดวงก็ทักสอบถามได้นะคะ แล้วก็มีตะกรุดพญานาคนะคะ ตะกรุดปู่เวสสุวรรณนะคะ พระแม่ลักษมี พระแม่อุมา องค์พ่อพระพิฆเนศ ออกแบบให้พิเศษสำหรับคุณถ้าสนใจทักสอบถามในเพจหรือแอดไลน์สอบถามได้เลยนะคะ โอเค วันนี้เราจะมาดูที่เรื่องของความสัมพันธ์กันค่ะ ก็สำหรับใครที่ยังอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ หรือว่าไม่รู้จุดหมายปลายทางนะคะ ว่าจะไปยังไงจะไปแบบไหน เดี๋ยววันนี้หัวข้อนี้กันเลยนะคะ ก็ลองมาฟังดูค่ะว่าทิศทางความสัมพันธ์จะเป็นยังไงนะคะ ดูซิ ขอให้ได้คำตอบดีๆนะคะ ขอ3ใบแรกนิดนึงนะ โอเค อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ โอ้ <laughs> รักกันมากๆเลยนะคะ เห็นไหมคะ รักกันมาก รู้สึกดีมาก ผูกพันมาก คนนี้เป็นคนที่ถูกใจคุณมากๆค่ะ เป็นคนที่มีผลกับความรู้สึกของคุณค่อนข้างมากนะคะ หรือ คุณอาจจะจริงจังกับความสัมพันธ์นี้ คิดถึงขั้นการมีคอมมิตเมนต์การแต่งงาน หรือการสานสัมพันธ์ให้มันไปต่อได้ยาวๆอ่ะ ที่ไม่ใช่การคบกันแบบประเดี๋ยวประดาวคุยกันเล่นๆ ทีเล่นทีจริงแบบนี้ แต่มันมีประเด็นตรงนี้เข้ามานะคะ มันมีคนหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะระมัดระวังตัวนะคะ มีอีโก้ มีทิฐิ ไม่เปิดใจปิดกั้นนะคะ แล้วก็ดูเฉยชา ดูเย็นชา ดูนิ่งเฉยนะคะ ใบเตยไม่รู้ว่าเป็นคุณหรือเขานะที่นิ่งเฉยที่เย็นชา หรือดูไม่ค่อยสนใจ สิ่งที่มันเกิดขึ้นเท่าไหร่ไม่ค่อยสนใจไม่ค่อยโฟกัสที่เรื่องของความสัมพันธ์เท่าไหร่นะคะบางท่านอยู่ในธาตุดินบางท่านอยู่ในธาตุน้ำนะคะ เดี๋ยวเราไปดูต่อนะ มีคนหนึ่งที่รักมากรู้สึกมากแล้วก็อีกคนหนึ่งที่เหมือนจะนิ่งเหมือนจะเย็นชาเหมือนไม่มีความรู้สึกอะไรอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราดูต่อนะแล้วมันจะเป็นยังไงคะเนี่ย โอ้คนนึงนิ่งจริงๆนิ่งแบบนิ่งแบบ ไม่ค่อยสนใจไม่ได้โฟกัสเลยนะคะไม่ได้โฟกัสเขามองแต่เรื่องของการสร้างอาชีพสร้างอนาคตสร้างความมั่นคงนะคะแล้วก็มีอีกคนที่ส่องนะคะส่องมากๆเลยส่องติดตามความเคลื่อนไหวของอีกฝ่ายไม่แน่ใจว่าเป็นคุณหรือเขาคนนั้นนะคะที่มาส่องคุณแต่มีคนนึงที่ส่องเข้าไปติดตามเข้าไปดูเข้าไป follow นะคะแล้วก็แบบว่าติดตามความเคลื่อนไหวของอีกฝ่ายนะคะอีกฝ่ายก็ดูเฉยๆดูแบบทำแต่งานหาแต่เงินไม่ค่อยสนใจอะไรเลยนะคะดูทิศทางความสัมพันธ์ซิว่าจะเป็นยังไง The Magician ก็มีการพูดคุยกันนะคะพูดคุยกันแล้วบางเรื่องเนี่ยเราไม่สามารถไปกำหนดกฎเกณฑ์ได้นะมันอยู่นอกเหนือการควบคุมของเรานะคะเราไม่สามารถควบคุมความสัมพันธ์นี้ได้ค่ะนะเราไม่ สามารถควบคุมความสัมพันธ์นี้ได้แล้ว โชคชะตาหรือพรหมลิขิตนำพาคนคนนี้ให้มาเจอกับคุณนะคะเขาค่อนข้างเสน่ห์แรงเนาะเป็นคนที่มีเสน่ห์มีทักษะในการสื่อสารที่ดีนะคะเป็นคนที่ระมัดระวังในเรื่องของการใช้คำพูดแล้วก็เป็นคนที่มีกำแพงสูงมากๆนะใบเตยไม่รู้ว่าคุณดิวอยู่กับใครแต่คนคนนี้เสน่ห์ค่อนข้างแบบล้นแล้วก็มีทักษะในการสื่อสารที่ดีเลือกใช้คำพูดเป็นและไม่ได้เปิดใจให้ทุกๆคนด้วยเขาเป็นคนที่ระมัดระวังเรื่องความสัมพันธ์มากๆนะคะ เขาเองเป็นคนที่เฉยๆแล้วก็ไปเรื่อยๆแบบว่าเห็นไหมเรื่อยๆเอื่อยๆไม่รีบร้อน ทำแต่งานหาแต่เงินแล้วเป็นคนเก่งเป็นคนแกร่งที่ไม่ค่อยง้อใครอะถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยก็เป็นผู้หญิงที่ไม่ต้องพึ่งพาผู้ชายก็ได้นะแล้วก็กลัวการโดนหลอกกลัว ที่จะแบบว่ามีคนเข้ามาตีสนิทเขาเพื่อผลประโยชน์แบบกลัวโดนหลอกอะไรอย่างเงี้ยไม่ไว้ใจใครง่ายๆเขาเป็นคนขี้ระแวงนะคนคนนี้นะคะระมัดระวังตัวเองถ้าเป็นผู้ชายก็จะเป็นผู้ชายที่มีอีโก้สูงนะคะมีอีโก้สูงถ้าคนที่คุณมาถามถึงก็เป็นผู้ชายเพศชายเนาะหรือ เป็นลักษณะของแบบคือเขาจะเป็นคนที่อีโก้สูงทิฐิสูงจะไม่ค่อย ปริปากพูดถึงเรื่องของความรู้สึกเท่าไหร่ต้องว่าอย่างนี้นะคะแล้วจะเป็นยังไงคะความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อคะเนี่ย โอ้ยมันมีคนนึงที่แบบว่าหลงอีกคนมากอีกคนก็ดูแบบว่า เฉยๆแบบ มีความรู้สึกไหมอะไรอย่างงี้นะคะ นะคนนึงก็ดูแบบว่า no สน no care ดูแบบเฉยๆดูไม่ค่อยแสดงอาการอะไรไม่ค่อยรู้สึกอะไรอะ่ะ แต่ลักษณะของเขาก็คือเวลาที่เขาได้พูดเนี่ยเขาจะมีเสน่ห์นะคะมีเสน่ห์แล้วก็เวลาที่เขาได้ช่วยเหลือคนอื่นเนี่ยเขามีเสน่ห์จริงๆแล้วเขาก็ไม่ใช่คนที่จิตใจด้านชานะแต่เขาเป็นคนที่ขี้ระแวงขี้กลัวในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะใบเตยก็ไม่รู้ว่าที่คุณคุยอยู่ที่คุณดิวสื่อสารอยู่เนี่ยตอนนี้เขาโสดสนิทไหมถ้าขึ้นมาแบบนี้เนี่ยมันก็มีโอกาสว่าคนที่คุณคุยด้วยอยู่คนที่คุณให้ความสนใจอยู่เนี่ยเขาไม่ได้โสดบางคนเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายบางคนติดคอมมิตเมนต์ไม่โสดมีครอบครัวแล้วมีแฟนแล้วมีคนที่เขาจริงจังซีเรียสอยู่แล้วเขาก็เลยเลือกที่จะแบบว่าเว้นระยะห่างเว้นระยะห่างกับคุณนะคะหรือคุณอาจจะเว้นระยะห่างกับเขาก็ได้นะคะมันเป็นลักษณะของการที่โอเคก็ไม่ได้ปิดกั้นก็ไม่ได้บล็อกก็คุยแต่ว่าก็ไม่ได้ลง detail รายละเอียดในเรื่องของความสัมพันธ์มากคุยได้พอประมาณนะคะเขาจะไม่ได้เปิดใจหรือเขาจะไม่ได้แบบว่า ให้ความสัมพันธ์มันเข้ามามากกว่านี้นะคะคือเว้นช่องว่างต้องว่าอย่างนี้แล้วก็ระมัดระวังมากๆนะคะ เนี่ยเขาก็ให้ ลักษณะของความสัมพันธ์มันเป็นเหมือนกับเป็นเหมือนเพื่อนนะคะเป็นเหมือนเพื่อนดูดูไป ไม่รีบนะคะ ดูดูไปไม่รีบเนี่ยคนนี้ทำงานเก่งนะคะเป็นคนที่เก่งเรื่องการงานมากๆเลยชีวิตติดงาน แล้วก็มีเสน่ห์มากๆเขาเลือกได้ช้อยเยอะตัวเลือกเยอะนะคะหรือเขาอาจจะเป็นคนที่ ออกแนวเจ้าชู้นิดๆนะคะออกแนวเจ้าชู้นิดๆแล้วก็ เป็นลักษณะของคนที่ ไม่รีบร้อนกับความสัมพันธ์ก็ได้นะบางท่านอยู่ในราศีมังกรนะคะคุณอาจจะดิวอยู่ในคนที่อยู่ในราศีมังกรเมถุนนะคะมีธาตุน้ำเนาะมีนกรกฎพิจิก ประมาณนี้ นะคะ ดิวอยู่กับคนฮอตก็อย่างนี้แหละนะ <laughs> คุยกับใครก็ไม่รู้แหละนะคะเอาเป็นว่าถ้าคุณมาถามถึงทิศทางของความสัมพันธ์น่ะเขาก็ไม่ได้ปิดกั้นคุณหรอกแต่ถ้าถามว่าจะขยับเข้าไปใกล้มากกว่านี้ได้ไหมใบเตยว่ายากอ่ะคนนี้ยากนะแล้วเขาคิดยังไงกับคุณเขารู้สึกยังไงกับคุณโอ้ยเขามีกำแพงสูงมากนะคะเขามีกำแพงสูงมากแล้วถ้าถามว่าเขามีความรู้สึก รักๆใคร่ๆกับคุณไหม เขาก็ ต้องเรียกว่าเขาก็มีความแบบว่า ก็อาจจะคิดอยู่แต่ก็ไม่ได้แบบว่าให้ความสำคัญกับใครมากเป็นพิเศษอ่ะ ดูเฉยๆดูแบบว่าดู เลือกได้อะเขาเป็นคนเลือกได้แล้วเขามีเรื่องให้ทำเยอะแยะมากมายแล้วเขาไม่ได้ไปสนใจในเรื่องของความสัมพันธ์เท่าที่ควรเป็นคนที่ไม่ได้โฟกัสเรื่องความรักนะคะแต่โฟกัสเรื่องความมั่นคงในชีวิตถ้าชีวิตไม่ได้มั่นคงไม่ได้มีความสุขจะไม่มองความรักหรือเขาอาจจะมีคนที่จริงจังกับเขาอยู่แล้วเขาก็เลยเลือกที่จะแบบว่าคุยในฐานะเพื่อนคุยในฐานะคนรู้จักคุยในสถานะที่แบบไม่ทำให้คุณรู้สึกอึดอัดหรือลำบากใจแต่ก็คุยนะคะไม่ใช่ไม่คุยนะคุยไม่ได้ปิดกั้นแต่ก็มีระยะห่างนะคะต้องระมัดระวังคนคนนี้เป็นคนระวังตัวเองแล้วก็เป็นคนขี้ระแวงมากๆเพราะฉะนั้นจะคุยกับเขาได้เนี่ยคุณจะต้องมีเขาเรียกว่าอะไร skill ทักษะในการสื่อสารที่ดีระดับหนึ่ง นะคะบางคนรู้สึกอึดอัดก็ได้นะคะแชทอาจจะหนักขวานิดนึงเด้อ <laughs> ใครที่เข้ามาฟังแรนดอมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเป็นเพื่อนกันไปเถอะนะคะอย่าไปเร่งรัดเขาเลยเขาเป็นคนที่ตัดแล้วเขาตัดเลยนะ แบบแต่แบบอย่าไปยุ่งกับฉันมากนะอะไรอย่างงี้ถ้ายุ่งมากเนี่ยฉันอยู่ดีๆดีกว่าอยู่เฉยๆดีกว่าตัดไปเลยดีกว่าเป็นคนที่ชัดเจนนะชอบคือชอบไม่ชอบคือไม่ชอบเป็นคนชัดเจนอยู่ที่ว่าคุณจะรับได้ไหมนะคะถ้าสมมติว่าโอเคฉันอยากเป็นเพื่อนกับเขาก็ยังอยากคุยกับเขาอยู่ยังไม่ได้ตัดอยากตัดเขาออกจากสารระบบก็คุยกับเขาสื่อสารกับเขาปกติถามสารทุกข์สุขดิบกันไปนะคะอย่าไปเร่งรัดอย่าไปรีบร้อนในเรื่องของความสัมพันธ์เพราะคนคนนี้เป็นคนที่มองความถูกต้องเป็นหลักหรืออาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างถือศีลมากๆก็ว่าได้นะคะเป็นคนที่ค่อนข้างตรง นะค่อนข้างตรงชอบคือชอบไม่ชอบก็คือไม่ชอบแต่ถ้าเป็นเพื่อนเป็นคนรู้จักหรือว่ามาขอคำแนะนำมาขอคำปรึกษาหรือพูดคุยกับเขาทั่วๆไปนี่เขาพูดได้นะคะคุยได้สื่อสารได้ไม่ใช่คนที่ใจดำใจร้ายนะ <laughs> ไม่ใช่คนใจดำใจร้ายเป็นคนจิตใจดีและมีจริยธรรมคุณธรรมพอสมควรนะคะแล้วเขาเป็นคนที่ ประเมินสถานการณ์อะไรเก่งอ่ะจะไม่ใช่แบบว่าอุ้ยมาปุ๊บปั๊บแล้วรู้สึกว่าคุยกันถูกคอแล้วตกลงปรงใจเลยไม่ใช่เขาเป็นคนเลือกเยอะแล้วเขาก็ มองว่าความสัมพันธ์หรือความรักเนี่ยเป็นสิ่งที่โอเคมันอาจจะไม่ได้เป็นลำดับที่หนึ่งในชีวิตของเขาประมาณนี้นะคะมองความถูกต้องมองจารีตประเพณีมองอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายและเป็นคนที่มีเหตุมีผลด้วยนะคะก็เอาเป็นว่าความสัมพันธ์มันก็ยังเป็นลักษณะของการที่คุยกันได้ในระดับหนึ่งยังไม่ได้ถึงขั้นแบบจริงจังต้องแบบว่าเป็นแฟนกันวันนี้พรุ่งนี้อะไรอย่างนี้นะคะเขาก็ยังไม่ได้รู้สึกมากต้องว่าอย่างนี้เขาก็โอเคคือเขาก็เปิดใจอ่ะไม่ถึงขั้นว่าปิดกั้นก็เปิดใจในฐานะที่จะแบบว่าเป็นเพื่อนรู้จักกันคุยกันได้ถามสารทุกข์สุขดิบกันได้หรือคุณสามารถปรึกษาเขาได้หรือเขาสามารถปรึกษาคุณได้เขามองแค่ตรงนี้นะคะเขายังไม่ได้มองไกลมากต้องว่าอย่างนี้แล้วเราควรจะทำยังไงขอ3ใบเนาะอุ๊ยตายแล้วคุณเจ็บไหมเนี่ยจี๊ดไหมเนี่ยไม่รู้ว่าจี๊ดไม่จี๊ดนะคะแต่ว่าเราอย่าไปคาดหวังนะถ้ารักก็คือรักนะคะรักก็คือรักอ่ะ อย่าไปคาดหวังว่าต้องให้มันเป็นแบบนั้นแบบนี้นะคะเราไปบังคับความรู้สึกใครไม่ได้เพราะฉะนั้น ดูแลตัวเองให้ดี และเลือกที่จะพูดคุยกันให้มีความสุขมากกว่าที่เราจะไปคาดหวังเรื่องความสัมพันธ์นะคะ แล้วคุณจะรู้สึกสบายใจขึ้นเมื่ออยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้นะคะ ก็เจอกันใหม่กับใบเตยในคลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะ ก็ขอให้คุณโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ